ชีวิตเรามีวันที่เหนื่อยที่ท้อใจกันทั้งนั้นแหละ บางคนหมดกำลังใจ หมดไฟ และไม่พร้อมที่จะก้าวต่อไป ต้องอาศัยใครบางคนมาช่วยให้กำลังใจเป็นแรงกระตุ้นให้เรายืนหยัดต่อไปได้ แต่ไม่ใช่ทุกครั้งที่ท้อแท้จะมีใครสักคนอยู่ข้างๆ สุดท้ายคนที่อยู่กับเราตลอดก็คือตัวเราเอง และในวันที่เหนื่อยล้าหมดแรงพลังจากตัวเรานี่เองแหละ ที่จะช่วยให้กลับมาเริ่มต้นใหม่ได้ ซึ่งวันนี้ครูมนมี ห้าสิบ คำพูดที่ทำให้เรามีพลังในการไปต่อได้ ครูมนเคยเป็นคนหนึ่งที่มีความท้อแท้เหน็ดเหนื่อยในชีวิตมาก ครูมนเคยใช้ ห้าสิบ คำพูดเหล่านี้เพิ่มพลังใจให้ไปต่อได้ วันนี้ครูมนได้นำมาฝากในคลิปนี้ขอให้ทุกคนจงฟัง เพื่อให้ตัวเองมีพลังใจ มีพลังกาย แล้วลุกขึ้นไปต่อในวันที่ท้อสุดๆนะคะ เหนื่อยได้แต่อย่าท้อ ท้อได้แต่อย่าถอย และที่สำคัญอย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ อย่าลืมว่าชีวิตยังมีวันพรุ่งนี้เสมอ ชีวิตคนเรามันสั้นเกินกว่าจะมานั่งเสียใจ การเสียใจเป็นเรื่องปกติ แต่อย่าเสียใจเรื่องเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะจะกลายเป็นเสียเวลา ยังไงยังไงฟ้าหลังฝนก็สวยงามเสมอ เวลาทำหน้าที่ของมันได้ดีที่สุด และเวลาจะเยียวยาทุกสิ่งได้เอง ถ้าไม่ได้แปลว่ายังใช้เวลาไม่มากพอ อย่ายอมแพ้ ถ้ายังไม่ได้ทุ่มเทเต็มที่ อย่าเพิ่งยอมแพ้ เพราะไม่มีใครที่จะแพ้ไปได้ตลอดเหมือนกัน อย่าคิดจะเดินไปข้างหน้า เมื่อคิดจะเดินไปข้างหน้าก็ไม่จำเป็นต้องหันมาข้างหลังหรือเสียดายอะไรที่ผ่านไปแล้ว อย่าลืมว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ทุกคนมีคุณค่าในตัวเอง คุณก็มีคุณค่าเหมือนกัน ไม่มีใครดูถูกเราได้นอกจากตัวเราเอง การชมตัวเองบ้างทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้น มันไม่ได้เกี่ยวกับความหลงตัวเองแต่อย่างใด แค่ตอนนี้เรายังไม่พร้อมก้าวไปข้างหน้า ไม่ได้แปลว่าเราแพ้ ใครๆก็เจอปัญหาด้วยกันทั้งนั้น ปัญหามีไว้แก้ก็จริง แต่ไม่จำเป็นต้องแก้ทันที บางปัญหาพักไว้ก่อนก็ได้ แล้วมันก็จะคลายตัวของมันเอง ทุกปัญหาคือบทเรียนที่หาที่ไหนไม่ได้ ปัญหาที่เข้ามาคือโอกาสที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น ไม่มีใครย้อนอดีตไปแก้ไขอะไรได้ เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาไปคิดถึงมันอีกเลย บางครั้งการช่างแม่ง ช่างมัน ก็เป็นอะไรที่ทำให้รู้สึกดีไม่น้อย คนที่พึ่งตนเป็นที่พึ่งแห่งตนไม่มีใครพึ่งได้มากเท่าตัวเราเอง พึ่งตัวเองดีที่สุดก็จริง แต่บางครั้งเราก็จำเป็นต้องมีเพื่อน บางทีกำลังใจที่ดีที่สุดก็มาจากคนรอบข้าง เพราะฉะนั้นเราถึงต้องมีเพื่อนไง เห็นแก่ตัวบ้างก็ดี อย่าไปแคร์คนอื่นมากนัก มันเหนื่อย คำคนบางทีก็ฆ่าเราทางอ้อมได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปบั่นทอนกำลังใจ ก็ทิ้งทิ้งไปซะบ้าง อย่าคิดอะไรให้มาก ให้ซับซ้อนนัก โลกเราอยู่ยากมากพออยู่แล้ว สติยังต้องมี และต้องงัดออกมาใช้ในทุกสถานการณ์ อย่ากังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น อย่าคิดมากกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ อย่าเสียเวลากับการเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวัง ยังไงความผิดหวังก็เป็นธรรมดาของโลก ชีวิตคนเราไม่เคยมีอะไรแน่นอน ไม่ยึดติดก็ไม่ทุกข์ อยากได้ อยากมี อยากเป็น ทางที่เห็นก็มีแต่ทุกข์ ความทุกข์เข้ามาเพื่อให้เรียนรู้ ไม่ใช่ให้แบกไว้ ไม่เคยทุกข์ก็ไม่มีวันรู้ว่าสุขเป็นยังไง ไม่มีความสำเร็จใดที่ไม่ใช้ความพยายามและเวลา แค่ไม่ทุกข์ก็สุขแล้ว ไม่ต้องคิดอะไรให้มาก ทุกอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ปลงปลงบ้างก็ดี ปล่อยได้ วางเป็นยังไงก็ไม่ทุกข์ เปลี่ยนคนอื่นมันยาก เปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนความคิดบางทีก็ง่ายกว่า ถ้าคิดแล้วทุกข์ก็แค่เลิกคิด ถ้าเลิกคิดไม่ได้ ก็ต้องคิดให้เป็น คิดด้วยปัญญา หยุดคิดให้เป็นก็คือต้องรู้เวลาไหน ตอนไหน เรื่องไหน ไม่ควรเอามาคิดอีกต่อไปแล้ว ถ้าการคิดถึงอนาคตมันยาก มันท้อแท้ ก็อย่าเพิ่งไปคิดถึงมัน ยังไงปัจจุบันที่ดีก็คือรากฐานในอนาคตอยู่ดีนั่นแหละ อย่ามัวแต่โทษโชคชะตา บางครั้งเรานั่นแหละที่ไม่ได้ตั้งใจพอ บางครั้ง passion ก็แค่คำสวยๆคำหนึ่ง คนบางคนไม่เคยมี passion อะไรเลย แต่ก็ประสบความสำเร็จได้ Comfort Zone มันก็ดี แต่ถ้าไม่กล้าเสี่ยงก็ไม่มีวันได้เข้าใกล้ความสำเร็จ ใครๆก็มีความกลัวด้วยกันทั้งนั้น แต่ถ้าเราฟังเสียงความกลัวของตัวเองมากไป สุดท้ายเราจะไม่กล้าออกไปทำอะไรเลย นี่คือ ห้าสิบ คำพูดที่ครูมนเคยใช้สร้างพลังในชีวิตของครูมนเองในวันที่ท้อสุดๆ แล้วครูมนก็ไปต่อได้จนถึงวันนี้